สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบผ้าไหม แบบบ้านๆจริงๆแท้ๆนะครับ ไหมบ้านจริงๆแท้ๆล้าน%นะครับ นี่ครับเรามาดูครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้คือไหมเส้นใหญ่ นี่ครับ เส้นไหมเราจะเห็นเป็นอย่างนี้ครับ เส้นมันจะไม่สม่ำเสมอเหมือนไหมโรงงานนะครับ นี่คือ ถ้าเราชอบแบบบ้านๆจริงๆแท้ๆต้องแบบนี้ครับ นี่ มีให้เลือก สีมาตรฐานเลยครับ นี่สีมาตรฐานเลยแดงทอง เขียวทอง ดำทอง น้ำเงินขาว เป็นแบบขั้นก็มีครับนี่ครบทุกสีเขียวมรกตก็มี เขียวมรกตเขียวทอง สวยงามมากๆอยู่ที่ตำบลขนวนอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ครับ ที่สุด นั่นคือที่มาครับ ที่ทอเขาเรียกว่าจีนะครับจี นี่ทอเสร็จแล้วเป็นผืนแล้วครับนี่ ที่สุดที่สุดเลย ที่สุดเลย แบบบ้านบ้านแท้ๆนะครับนี่แบบบ้านบ้านแท้ๆเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ใช่โรงงานนะครับไหมบ้านแท้ๆครับเป็นแบบนี้ครับ นี่โอ้ ไหมบ้านแท้ๆครับ สีมาตรฐานสากลเลยครับแดงเขียวดำ น้ำเงินเขียวมรกต นี่ครับ ชมเป็นขวัญตานะครับ
<laughs> ฟันตา
ชมเป็นขวัญตา อันนี้คือผู้ทำผู้ทอนะครับแม่เลี้ยงครับนี่ครับ นี่
ผ้าพันคอด้วย
ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับ ถ่ายตามความเป็นจริงนะครับไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ่ายตามความเป็นจริงนะครับอ้าว เปิดให้ดูก็ได้ครับนี่ เปิดให้ดูอีกทีก็ได้ครับ2 เมตรครับ
ผ้าคอบัวขาว
นี่
ไหมชนบท
นี่ครับ
ไหมชนบท มันหวีบ่ยากเด้ ไหมบ้านเฮาหวีบ่ดีมันก็ห่าง
จริง
ต้องหวีให้มันเนียน ค่อยตำได้ คันหวีอ่อนก็ตำบ่ได้คันหวีแข็งแล้วก็ตำบ่ได้ต้องหวีพอดี
ขอบคุณรับชมกดไลค์กดเลิฟครับ ติดตามครับ ไหมบ้านบ้านแท้ๆล้าน%นะครับนี่ครับ